สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับ Inside News Break กับกิจช่วงนี้นะครับ ข่าวแรกของเรานี้กับการจัดการแข่งขัน e-sport เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย งานนี้ผู้ที่สนใจเตรียมตัวได้เลยนะครับ ถึงเวลาของนักกีฬา e-sport ครับที่จะได้ประชันความเก๋าบนเวทีการแข่งขันเกมนะครับในรูปแบบ e-sport Electronic Sport นั่นเองนะครับกับงาน Garena Star League Thailand 2013 ครับร่วมแข่งนะครับ2เกมดังนั่นคือ Hero of Newerth นะครับหรือ Hon ที่รู้จักกันรวมทั้ง Point Blank ด้วยครับ งานนี้ถือเป็นการแข่งขันระดับโลกครับ โดยมีนักกีฬามืออาชีพจากต่างประเทศมาร่วมแข่งขันนะครับ และพิเศษสุดกับการแข่งขันของวง Polycat และชินชินวุฒิด้วย
เราได้ตระเวนไปทั่วไทยนะครับในการคัดเลือกหา 16 ตัวแทนประเทศไทยไปทั้งหมด 7 จังหวัด และงานครั้งนี้เราได้ 16 ทีมแล้ว เราก็ต้องเชิญทีมจากต่างประเทศมาอีก 16 ทีมรวม 9 ประเทศนะครับ คือเรียกได้ว่างานนี้เป็นงานระดับโลกเลยนะครับ ของชาว e-sport ในประเทศไทยนะครับ ชิงเงินรางวัล 2,500,000 บาทครับในงานนี้นะครับ เรามี Walk in Tournament ด้วยเงินรางวัลไม่น้อยนะครับ 30,000 บาท
ไปโชว์กันวันนั้น นักกีฬาคนไหนที่ร่วมงานแล้วก็อยากจะเข้ามาลองก็ walk in กันเข้ามาแข่งขันกับพวกเราครับ ยังไงถ้าอยากรู้ว่าพวกเรา จะกล้าจะซ่าบ้าเกรียนอะไรกันขนาดไหนก็ ลอง เข้ามาในงานวันนั้นเลยแล้วกัน
เพื่อนๆก็สามารถพกบัตรประชาชนขึ้นมาเฉพาะหัวหน้าทีมนะครับ 1 ท่านนะครับ แล้วก็พาลูกทีมมาอีก 4 คน จูงมือกันเดินเข้ามาแล้วก็สมัครได้เลยนะครับ
ในงานนะครับก็มีมินิคอนเสิร์ตจากชินชินวุฒิแคนดี้มาเฟีย The Rich Man Toy ด้วยนะครับก็ติดตามกันได้และสำหรับบรรดาคอเกมก็ไม่ควรพลาดนะครับ 30-31 มีนาคมไบเทคบางนาฮอ103 นะครับฟิตซ้อมข้อมือมาให้ดีงานนี้เงินรางวัลเพียบเลยครับ ใครที่สนใจก็ไปกันได้นะครับเขามีรางวัลสำหรับ Walk In ด้วย